สวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่าน กราบสวัสดีเพื่อนๆบน YouTube พี่น้องทางสปป.ลาว กัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะ ช่องพี่หลิวนำโชคนะคะ ช่องพี่หลิวนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่อง ทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า นี่เป็นแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ งวดวันที่ 12 นะคะ วันศุกร์ที่ 12 ที่ผ่านมานะคะ โค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับ 12 เดือน 8 65 นะคะ พี่หลิวก็เด่นให้ 7 กับ 8 นะคะ เด่นกับตัวเลขเด่นก็จะอยู่ตรงนี้เด่นสุดนะคะ เด่นตัวจับคู่นะคะ ผลที่ออกก็ 430 399 นะคะ 03 ล่างนะคะ 399 บนนะคะ เลข 99 นะคะ ออก 99 บนนะคะ 43 ล่างชุด 6 ตัวนะคะ ตัวเลขพี่หลิวก็ไม่หลุดเลยนะคะ หลุดน้อยนะคะ เข้าน้อย เข้า 43 ล่างชุด 6 ตัวนะคะ ก็ยังเข้า 3 อยู่นะคะ พี่น้องจ้านะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะจ้า พี่น้องจ้าเนาะ ทำเป็นแนวทางนะคะ คิดคำนวณตามสูตรนะคะ พี่น้องมีเข้ามีหลุดนะคะ เราไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้า พี่น้องจ้า พ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า แนวทางลาวพัฒนา แนวทางลาวพัฒนางวดวันจันทร์ที่ 15 เดือน 8 65 สูตรโค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะ โค้งสุดท้ายนะ พี่หลิวก็เด่นยังเด่นให้ 2 3 4 ยังเด่นให้เด่น 2 เด่น 3 เหมือนเดิมนะคะ จับคู่นะคะ พี่น้องจ๋าท่านที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อนๆนะคะ เรามารับชมคลิป จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปนะคะ งวดใหม่ๆนะคะ คลิปงวดใหม่ๆ ตัวเลขก็จะมี 32 นะคะ 42 52 16 นะคะ เด่น 32 42 52 นะคะ 26 43 ยังมีอีกเนาะ 36 45 เด่นให้ 26 43 แล้วก็ 45 นะคะ มีเลข 3 ตัวนะคะ มีเลข 3 ตัวให้ 342 263 นะคะ เด่นสุด 23 นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ พี่น้องจ๋า นะคะ แนวทางนะคะ ในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะคะ พี่น้องจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอบคุณที่มารับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ มีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ